วันนี้ผมคิดว่าจริงๆ อย่าเรียกว่า training เลยนะผมก็มาเล่าสู่กันฟังดีกว่าว่าถ้าเราจะขายเราควรจะต้องรู้อะไรบ้างจริงๆเรื่องการขายผมว่าอยู่ในสายเลือดพวกเราอยู่แล้วแหละใช่ไหมเพราะ คนที่นั่งในที่นี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเซลล์อาจจะมี sales support อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเซลล์ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นเซลล์นะแต่ว่าทั้งชีวิตเราก็ป้วนเปี้ยนอยู่เรื่องการขายอยู่ตลอดเวลาถูกไหมแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวเพราะเราไม่ขายของเราก็ต้องขายตัวเองถูกไหม <laughs> สำหรับคนง่ายๆคนที่มีแฟนใช่ไหมเราก็ต้องขายเรากับแฟนเนี่ยจนเราชนะใจเขาอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับการขายอยู่ตลอดเวลาคราวนี้ อันนี้ก็เลยนึกถึงคำคำนี้เพราะว่า สิ่งที่เซลล์ทุกคนอยากได้ยินจากลูกค้าที่สุดก็คือขอบคุณที่ใช้บริการเราใช่ไหมเราอยากได้ยินคำคำนี้แล้วก็ผมก็ว่าก็พยายามคิดธีมเหมือนกันว่าเอ๊ะ WICE Supply Chain ควรจะใช้อะไรบ้างก็ไว้ใจที่ใช้ WICE Supply Chain นะผมว่าก็ทาง Logistics ก็คงจะมีธีมอันนี้เหมือนกันนะครับก็เราพยายามจะไปให้ถึงคำคำนี้นะว่าเรื่องราวทั้งหมดงานของเราที่ทำสุดท้ายเราก็ต้องมาจบตรงนี้ให้ได้นะครับก็เป็นเดี๋ยวผม วันนี้ที่เราจะแชร์กันก็คือว่า คือผมก็นึกอยู่ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันดีใช่ไหมครับพอดีน้องเขามาคุยว่าเอ๊ะ จะ train เรื่องอะไรผมคิดว่าเพราะเราเป็นเซลล์เราก็ต้องคุยเรื่องการขายคราวนี้การขายเราอาจจะ เขาเรียกอะไรproduct ผมว่าเราก็คุยกันไปเยอะละ ก็อาจจะเน้น ไปคุยเรื่องอื่นบ้างเป็นลักษณะแบบแลกเปลี่ยนนะคราวนี้ ข้อมูลที่ผมได้มาส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลที่ search ทางเว็บก็ไม่ได้มีอะไรที่ เขาเรียกอะไรเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นอะไรที่มันอาจจะสะกิดใจเรานิดนึงแล้วมันเอ๊ะมันก็ คำบางคำเราก็คิดว่าน่าจะไปใช้ได้มันเป็นการเตือนสติเราเหมือนกันเวลาเราทำงานขายนะครับก็เลยเป็นที่มาของการแชร์วันนี้นะครับ อ่ะ ก็อันนี้ผมก็ไป search มาใช่ไหมก็การขายเนี่ยคือจริงๆอ่ะอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกเราก็ เรียกว่า สัมผัสกับการขายอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำงานเป็นเซลล์อยู่บริษัทเล็กบริษัทใหญ่จะขาย service ขาย product มันก็เป็นการขายที่เราจะต้องเกี่ยวข้องอยู่ตลอดใช่ไหมคืออันเนี้ยที่ผมชอบคือว่าเขาบอกว่ามนุษย์ไม่ค่อยคือเราไม่ค่อยกลัวเรื่องโฆษณาแต่เรากลัวเมื่อคนมาขายของเรา ใช่ไหมเวลาเราไปเดินห้างเนี้ยหรือเดินไปไหนถ้ามีคนมาขายเราก็จะ หลบก่อนไม่ว่างทำตัวรีบๆหนีไปอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ มันก็ย้อนคิดเหมือนกันว่า เราทำอย่างนี้กับลูกค้าเราป่ะแล้วลูกค้าทำอย่างนี้กับเราหรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไอ้บรรยากาศแบบนี้ทำยังไงให้การขายแล้วเขาไม่เดินหนี ใช่ไหมเราเองเราทำเราก็ บางทีมันก็งั้นเราจะทำอะไรกันดีนะวันนี้เราอาจจะคุยกันเรื่องพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็การขายที่ดีคืออย่าให้ลูกค้าอึดอัด คือการขายเราไม่ควรจะอัด ข้อมูลอัด โปรโมชั่นอัดพวกอะไรต่างๆ dump เข้าไปหาลูกค้าหมดเลยว่าเราทำนู่นทำนี่ทำนั่น service ตรงนี้ตรงนู้นได้อะไรเงี้ยบางครั้งลูกค้าอาจจะหนึ่งก็ไม่ค่อยจะว่างคุยใช่ไหมแล้วก็เวลาก็มีจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าประเด็นให้ได้งั้นแล้วก็อย่าพยายามที่แบบ พูดอะไรที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช้เราเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบเหมือนไม่ค่อยฉลาดนะ <laughs> หรือทำอะไรผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงอะไรเงี้ยใช่ไหมผมคิดว่าคือมันอาจจะเป็นความจริงนะแต่ว่าเราต้องทำประเด็นนี้ให้เป็น ประเด็นแบบเรียบๆเคียงๆไปอ้อมๆไปว่าใช้เรามันน่าจะดีกว่า นะงั้นก็สำคัญก็คืออย่าทำให้ลูกค้าอึดอัด แล้วก็ ลูกค้าเขาจะซื้อเมื่อเขารู้สึกว่า เขาเห็นประโยชน์แล้วเขาจะซื้อ ถ้าเขาเห็นประโยชน์เมื่อไหร่เราไม่ต้อง force เยอะเดี๋ยวเขาก็จะซื้อเองเราก็ให้ product มันทำหน้าที่ของมันไปอันนี้ก็ที่ชอบคำนี้ทุกคนชอบซื้อแต่ไม่ค่อยชอบถูกขายเหมือนเราไปซื้อของไม่ต้องมายุ่งอะไรกันเดี๋ยวเราชอบเราซื้อเองแหละถ้าเราอยากรู้เดี๋ยวเราถามใช่ไหมมันก็ชีวิตจริงเราก็จะเจอประสบการณ์แบบนี้ฉะนั้นก็ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมตัวแล้วว่า ถ้าเราจำเป็นต้อง force sale เพราะจริงๆหน้าที่เราคือยัดเยียด product ยัดเยียด service ให้ลูกค้า แต่ยัดเยียดยังไงให้เนียนๆแบบลูกค้าไม่รู้ตัวว่าเรากำลังแอบขายเขาอยู่ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องที่เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะ โอเคคราวนี้จะขายให้มัน มีประสิทธิภาพมันจะต้อง ดูอะไรกันบ้างใช่ไหมก็ สร้างจินตนาการ มันเหมือนกับ อะไรเอาถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนเรา อยากจะขายรถใช่ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเราขายเบนซ์ รถเบนซ์ใช่ไหมรถเบนซ์มันแปลว่าอะไร luxury สถานภาพทางสังคม การรู้สึกว่ามีเงิน อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง feeling แบบเนี้ยให้ลูกค้าว่าเอ้ยโหนั่งรถเบนซ์เนี่ยจริงๆรถเบนซ์ก็เหมือนโตโยต้าเหมือนรถอะไรก็แล้วแต่ที่ราคาถูกกว่า แต่รู้ไหมรถเบนซ์เนี่ยมันต่างกับรถยี่ห้ออื่นยังไง มันต่างตรงตอนที่เรากำลังขึ้นรถและกำลังลงรถ จังหวะ feeling มันอยู่ตรงนั้น การเดินไปที่รถแล้วเปิดประตูเข้าไปนั่ง อันนี้แหละ คือ feeling ของการนั่งเบนซ์การขับเบนซ์ถูกไหมการลงออกจากรถตรงที่จอดรถแล้วมีคนเอ้ยนี่ขับเบนซ์ไว้ มันอยู่แค่นั้นเอง อยู่ในรถเขาก็ไม่สนใจว่าเอ้เป็นใครใช่ไหมอันนี้คือ moment ของการขายใช่ไหมมันต้องสร้าง อะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเขา feel ว่าเอ้ย product เรามันเป็นอย่างนี้นะใช้แล้วมัน มีจินตนาการอะไร ซึ่ง ก็หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมก็ พยายามสร้างจินตภาพให้กับลูกค้าเหมือนกันว่าเอ๊ะใช้เราแล้วเขาจะได้อะไรใช่ไหมมันก็มีหลายเรื่องนะเพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกขอบเขตที่เราเป็นคนสร้าง อย่างเช่น ภาพลักษณ์องค์กรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนมองว่า สมมุติเราพูดถึงชื่อคู่แข่งครับเป็นบริษัทใหญ่โตมาก น่าจะมีระบบอะไรดี คือถ้าเรามองเรารู้สึกยังเกรงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรดีใช่ไหมลูกค้าบางคนอาจจะคิดว่าเออน่าจะมีอย่างนี้อย่างนี้งั้นบางอย่างเนี่ยเราต้องช่วยกันว่า เรื่องภาพลักษณ์องค์กรเรื่องอะไรบางอย่างมันต้องช่วยกัน มันไม่ใช่หน้าที่เซลล์แล้วแต่ว่าเซลล์เป็นฟันเฟืองอันหนึ่งที่จะทำให้ ไอ้ภาพลักษณ์องค์กรตัว Product มันมีความชัดเจนและมันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมเราเป็นคนนำเสนอแล้วก็ให้ลูกค้าเห็นภาพตรงนี้ <coughs> อย่างอันเนี้ยตัวอย่างหนึ่งที่ ตามประสบการณ์เลยก็คือ เหมือนเราจะไปขายคลังสินค้าใช่ไหมเราก็บอกว่าเอ้ยลูกค้ามาอยู่กับเราสิ ทีนี้มาอยู่กับเราสิ มันยังไม่เห็นนะเพราะเขายังไม่อยู่กับเราใช่ไหมเราก็ต้องทำยังไงให้เขาจินตนาการออกมาได้ ก็ ไปถ่ายรูปโกดังก่อนนะไปหา warehouse สวยๆหรือ warehouse ที่เราจะใช้ถ่ายบรรยากาศข้างในว่าเอ้ยเนี่ยถ้าคุณเข้าไปอยู่นะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีระบบอย่างนี้ คือบางครั้งเราพูดด้วยคำพูดอ่ะมันไม่เห็นภาพเพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรสื่อนิดนึงเพื่อให้รู้ว่า Product เราหน้าตาเป็นไงให้มันจับต้องได้ แล้วมันจะสร้าง สิ่งที่ดีกับชีวิตเขายังไงนะอันนี้คือการสร้างจินตภาพตรงนี้ แล้วก็ให้เขาเห็นประโยชน์ กลุ่มลูกค้าใช่ไหมคือ Product ที่เราจะขายเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเลือกกลุ่มอ่ะใช่ไหมเราจริงๆ Product เราก็เยอะนะมีทั้ง Sea Freight Air Freight Custom Cross Border ใช่ไหมมีทั้ง Warehouse มีทั้งแหลมฉบัง Express อะไรต่ออะไร ตอนนี้เรามี Product เยอะแยะไปหมด ก็ต้องเลือกกลุ่มลูกค้าให้ถูกใช่ไหมว่า Product นี้จะไปขายใคร แล้วจะขายจังหวะไหนด้วยงั้นตรงนี้เราจะต้องทำการบ้านพอสมควรว่า ไม่งั้นการขายมันจะเป็นการขายผิดที่ผิดทางขายยังไงมันก็ขายไม่ได้ เพราะว่า needs ของลูกค้ามันไม่ใช่ นะฮะ โอเค แล้วก็ อันที่3คือโฟกัสเรื่องของประโยชน์ใช่ไหมเราไม่พยายามที่จะบอกเรามีนี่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  4-5 อย่างเยอะแยะไปหมดเลยแต่เราพยายาม ต้องดูว่า จริงๆแล้ว มันมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าเช่นถ้าลูกค้าตอนนี้ เขา เรียกว่ามีตอนนี้ทุกคนมีปัญหาเรื่องเรือเรื่องตู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกเรามี service ทุกคนก็มี service หมดแหละทั้ง import export แต่ถ้าเราบอกว่า port เนี้ยหรือเลนเนี้ยเรามีอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเราสามารถที่จะ commit space เราสามารถที่จะการันตีตู้สภาพตู้ได้ก็ให้ไปโฟกัสเรื่องนี้แทนที่จะไป เน้นแบบโอ้โหเรามีไอ้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดไอ้ตรงนี้มันก็กึ่งๆเหมือนกับจะพูดอะไรเดียวคล้ายๆเหมือนค่า freight ก็ได้อะถ้า freight เนี่ย ถ้า book ตอนนี้ confirm ตอนนี้เพราะ rate มันจะใช้ได้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะถ้าไม่ใช้ตอนนี้นี่จบแล้วเดี๋ยวต้องคุยกันใหม่บางครั้งรู้สึกลูกค้ามันอาจจะถูกเหมือนแบบ กดดันว่าเหมือนถ้าคุณจะเอาตู้คุณอยากได้ space คุณต้องไอ้นี่ไอ้นี่กับเราด้วย เหมือนคล้ายๆว่าขายพ่วงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการขายที่ดีนะแต่ว่าเราก็ต้อง balance เรื่องนี้ให้ได้ว่า คือทำไงให้ลูกค้าไม่รู้สึกอึดอัดว่าใช้เราว่าใช้ freight แล้วต้องมี custom มี transport ด้วยแต่จริงๆแล้วมันเป็นกลยุทธ์การขายที่ดีแต่ว่าพยายามเน้นเรื่องประโยชน์มากกว่าไปอัดตัว service ให้กับลูกค้านะครับ โอเคแล้วก็ value add value add มันก็จะทำให้ คือ ตัว product เราเนี่ยมันก็หลักๆคือเรื่องการขนส่งถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์มากกว่านั้นเช่น ถ้าเขาใช้บริการเราเนี่ยแปลว่าอะไรเรามีงานหลังบ้าน customer service เรามีระบบ documentation ที่ดี ใช้ service เราไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องว่า book ยังไงก็ไม่เข้า ตู้นัดวันลากก็ไม่เคยจะลากได้แต่ของเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งตามนั่งทวงใช่ไหมทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคุยหมดเป๊ะชีวิตก็ สบายใช่ไหมไม่ต้องมานั่งตามเลย 5:30 กลับบ้านได้อันเนี้ยมันเป็น value ที่ลูกค้าเขาจะได้หรือไม่ก็อ่ะคือเราสมมุติเราขาย freight แล้วคุณทำ custom ได้ด้วยเหรอ คือพอเขามองว่าเราทำไอ้นู่นทำนี้ได้เราทำไอ้นั่นให้เขาได้มันจะกลายเป็นว่า ก็ดีใช้เราคนเดียวจบหมดทุกอย่างชีวิตก็มันก็จะง่ายขึ้น ก็เราก็จะเน้นตัวเรื่องของ value add ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ลูกค้าเขามองเห็นประโยชน์แล้วก็ confirm การขายกับเราได้ง่ายขึ้นผมว่าชีวิตเราก็แบบนี้นะคือการซื้อไม่ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่เราซื้อด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล นะบางทีเราก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่เราก็ดูแล้วจริงแล้วมันก็ไม่เหมาะหรอกแต่ว่าเราซื้อเพราะเราอยากได้เราซื้อเพราะเราชอบ การขายก็แบบนี้เหมือนกันงั้นเราก็ต้องสร้างความประทับใจ ใช่ไหม คือบางครั้งเราคุยลูกค้าตัดสินใจในใจหรือเรียบร้อยแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะใช้แกนั่นแหละ <laughs> หรือยังไงฉันก็จะไม่ใช้แก ใช่ไหมเขาก็ตัดสินใจไปละเพราะฉะนั้น เราต้อง make sure ว่าการคุยการนำเสนอเนี่ย มันต้องมีหลาย ๆ องค์ประกอบทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วมันผ่อนคลายมีคำตอบมี solution ใช่ไหมพอได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้อง force sales มาก ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะซื้อจากประโยชน์ของ Product ของเราเอง นะอันนี้ก็คือ การขายที่ ทำให้เรียกว่าถ้าเรามีองค์ประกอบพวกนี้ทำให้การขายเราน่าจะ มีประสิทธิภาพและมีโอกาสที่จะสำเร็จมาก